ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ในช่วงที่จักรวรรดิอังกฤษกำลังก่อสร้างทางรถไฟสายอูกันดา เคนยา ที่บริเวณแม่น้ำซาโว ประเทศเคนยา มีเหตุการณ์สุดสะพรึงเกิดขึ้น เมื่อคนงานก่อสร้างเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับในยามค่ำ ไม่นานความจริงก็ถูกเปิดเผย เบื้องหลังคือสิงโตแอฟริกาขนาดมหึมาสองตัว ที่ไม่มีแผงคอ แตกต่างจากสิงโตตัวผู้ทั่วไป สิงโตคู่นี้ถูกขนานนามว่า The Ghost และ The Darkness เพราะมันเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน และจู่โจมรวดเร็วราวกับวิญญาณมืด ตลอดเกือบ เก้า เดือน มีการคาดการณ์ว่ามันฆ่าคนไปมากกว่า สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ศพ เหยื่อส่วนใหญ่คือแรงงานชาวอินเดีย และแอฟริกาที่ทำงานสร้างสะพานข้ามแม่น้ำซาโว จอห์น เฮนรี่ แพทเทอร์สัน วิศวกรและหัวหน้าการก่อสร้าง ต้องกลายเป็นนักล่าอย่างจำเป็น เขาวางกับดักและซุ่มยิงอยู่นาน จนในที่สุดปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เขาก็สามารถยิงสิงโตตัวแรกได้ และอีกหลายสัปดาห์ต่อมาก็จัดการตัวที่สองได้สำเร็จ ร่างของสิงโตทั้งคู่ถูกสตัฟฟ์และปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่ Field Museum of Natural History เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกา ตำนานนี้กลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าล่าสัตว์สุดระทึก แห่งแอฟริกา และถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Ghost and the Darkness ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อีกด้วยครับ